ครับวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งในตอนเช้านะครับพี่น้อง วันนี้ผมก็มีเมนูนะครับ ที่จะทำเมนูอร่อยๆนะครับ เมนูอะไรตามผมไปเลยครับผม เมนูที่ผมพูดถึงนะครับก็คือผมจะแกงนะครับ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ได้มาจากการเกษตรที่ผมปลูกไว้ที่บ้านนั่นเองนะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นผักนะครับ ผักนางรักหรือว่าแมงลักนั่นเองครับ ที่จะเป็นส่วนผสมนะครับ ในการแกงหน่อไม้แล้วก็มีผักชีลาวนะครับ ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ พร้อมกับมีเห็ดนะครับ แต่เห็ดอะไรผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ นี่ก็คือเป็นเห็ดนะครับ ที่ผมต้องแกงใส่กับหน่อไม้นะครับ พร้อมเครื่องเทศนะครับ ก็จะมีตะไคร้นะครับ ตะไคร้นะครับที่ไว้นะครับ แล้วก็จะมีพริกนะครับ มีพริกแล้วก็มีกระเทียมนะครับ นี่คือเป็นการแกงหน่อไม้สูตรของผมเองนะครับ ไปดูที่หม้อแกงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดไฟนะครับ นี่ก็เป็นหม้อแกงนะครับ หม้อแกงหน่อไม้นะครับ ที่ผมจะทำเมนูนะครับ อร่อยอร่อยวันนี้นะครับ หน่อไม้ก็จะมีฟักทองนะครับ แล้วก็มีน้ำย่านางนะครับ เพราะว่าน้ำย่านางเนี่ยจะทำให้สูตรนะครับ แกงหน่อไม้เนี่ยเข้มข้นและก็อร่อยขึ้นนะครับ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ก็จะมีน้ำนัวผงนัวแล้วก็น้ำปลานะครับ นี่แหละจะเติมรสชาติให้อร่อยนะครับ กับแกงหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีเครื่องเทศนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่คือเป็นหน้าตาของเครื่องเทศนะครับ ที่ผมได้ใช้ครกนะครับ ตำน้ำเครื่องเทศไว้นะครับก็จะมีเครื่องเทศของเราก็จะมีกระเทียมพริกตะไคร้นะครับ ที่เตรียมไว้เพื่อกลิ่นหอมนะครับ เพราะว่าแกงหน่อไม้ถ้าเราใส่เครื่องเทศไม่ครบเนี่ยจะไม่อร่อยครับ เดี๋ยวไปใส่เครื่องเทศกันเลยครับผม ตอนนี้ก็มาที่หม้อแกงหน่อไม้ครับ ผมจะใส่เครื่องเทศลงไปนะครับ นี่คือเครื่องเทศที่ผมต้องใส่นะครับ อีกสักหน่อยนะครับ ผมก็จะเติมน้ำนัวนะครับ น้ำนัวเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมมาดูนะครับ เพราะว่าน้ำนัวต้องอร่อยเท่านั้นนะครับ นี่คือหน้าตาที่ผมต้องใส่เครื่องเทศเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้นะครับ ทัพพีนะครับต้องคนนะครับ คนเครื่องเทศนะครับ กับหน่อไม้หรือว่าน้ำย่านางนะครับ ให้เข้ากันนะครับ เพราะว่าจะได้มีรสเข้มข้นและอร่อยนั่นเองนะครับนะครับ เรามาดูนะครับ ผมจะเติมน้ำนัวและผงนัวเข้าไปนะครับ เพราะว่าจะสร้างสีสันนะครับ น้ำนะครับ แกงหน่อไม้ให้อร่อยนั่นเองนะครับ นี่คือน้ำนัวนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ผงนัวนะครับอ่าใส่อีกนิดหนึ่งนะครับนะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะได้แกงหน่อไม้อีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่ารอให้หม้อนะครับ รอนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูโฉมหน้าที่เราจะแกงหน่อไม้นะครับ ทีนี้เราจะมาเติมเห็ดลงไปนะครับ นี่คือหน้าตาของเห็ดนะครับ นะครับ นี่หน้าตาของเห็ดถ่ายอยู่ในครัวนะครับ เราก็จะเติมเห็ดลงไปครับผมอ่าเป็นขั้นตอนนะครับ เติมเห็ดลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการคนนะครับ คนเห็ดนะครับ เพื่อให้หน่อไม้นะครับ ฟักทองนะครับ แล้วก็เห็ดให้สุกนะครับ นี่นะครับ แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แกงหน่อไม้ก็เหลืออีกก็คือผักชีแล้วก็ผักแมงลักนะครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายครับ ผมผมก็ใส่ผักชีนะครับ ผักชีลาวนะครับ แล้วก็ใบแมงลักนะครับลงไปนะครับ ก็จะสุกแล้วนะครับ ก็จะสุกแล้วนะครับ เพราะว่าทำเมนูทำแกงเนี่ย ถ้าหม้อของเราเนี่ยไม่เดือดนะครับ ก็จะไม่สุกนะครับ เพราะว่าอาหารนี่ต้องปรุงสุกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าอาหารปรุงไม่สุกเนี่ยผมจะไม่รับประทานนะครับ เพราะว่าเมนูต้องสุกเท่านั้นครับผม เท่านี้ก็ได้แกงหน่อไม้ที่จะ อร่อยอร่อยตามเมนูผมแล้วครับผม